งบประมาณเข้าสภาไม่ทัน ก็ต้องมานั่งเร่งทำร่างงบประมาณ แล้วเราก็จะได้เจอสุญญากาศงบประมาณหุ้นก็ลง ตลาดอาจจะตอบรับกับในส่วนนั้น สี่ เดือน ทีนี้มีความเสี่ยงไหม ผมมองว่ามีความเสี่ยงอยู่หลายมิติ ถ้าเป็นแบบนี้ตลาดก็ไม่จำเป็นต้องลง ถูกไหมครับ ก็เดาง่ายเมื่อวันศุกร์อะตลาดอาจจะมึนๆกับผลการวินิจฉัย พอเราตั้งหลักได้อาทิตย์นี้มันจะเริ่มฟื้น ตลาดมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ตกใจอยู่วันเดียว เพราะว่าเรารู้ว่าเดี๋ยวจะมีรัฐบาลใหม่อยู่แล้ว
ตลาดเขามองเห็นอะไรในทางผลลัพธ์ทางการเมืองหลังจากนี้หรือเปล่า
ปรีอาจจะเป็น point บวก เราดูดีกว่าอินโด อินโดก็มีเรื่องการเมืองเหมือนกัน
ใครที่อยากเริ่มต้นเรียนรู้การเทรด Futures และ Options แบบเข้าใจง่ายและใช้ได้จริง ตลาดหลักทรัพย์กำลังจัดแคมเปญ twenty-one Day Challenge T F E X สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ภารกิจท้าทายให้คุณปูพื้นฐานการเทรด จนพร้อมเริ่มได้จริงภายใน ยี่สิบเอ็ด วัน คุณจะได้รับ Playbook คู่มือปูพื้นฐาน เรียนผ่านวิดีโอจากกูรูตัวจริง และมีภารกิจให้ทำ พร้อมลุ้นรับรางวัลรวมกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาท สแกน คิว อาร์ เพื่อลงทะเบียนเลยวันนี้ถึง สามสิบ กันยายนเท่านั้น
Follow the money.
จากทองคำพี่ปิงค่ะขออนุญาตมาดูที่หุ้นไทยนะคะหุ้นไทยเนี่ยจะมีเหตุอึมครึมทางด้านการเมืองซึ่ง
ครับ ครับ
ก็จะชัดเจนในช่วงวันสองวันนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้ด้วยความที่ยังมีความพยายามในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลอยู่ยังไม่แน่ใจว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะคะแต่ว่าสัญญาณก็คือเห็นหุ้นขึ้นเห็นบาทแข็งพี่ปิงอ่านว่าอ่านสัญญาณว่าตลาดเขามองเห็น
ครับ ครับ ครับ
อะไรในทาง ผลลัพธ์ทางการเมืองหลังจากนี้หรือเปล่า
ก็ปรีอาจจะเป็น point บวก เราดูดีกว่าอินโด อินโดก็มีเรื่องการเมืองเหมือนกัน
เหตุประท้วง
อันนั้นประท้วงมีคนเสียชีวิตเลย เออ เออ พอดีคนอื่นเขาแย่กว่าเรานะครับ อ่ะ แต่กลับมาที่เรื่องของเรากันนะครับ เรื่องการเมืองนะครับ คือ เอาระยะที่มันเกิดขึ้นอยู่เฉพาะหน้านี้ ไม่ว่าใครจะ ได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล อ่า ตามสูตรแล้วก็จะมีเพื่อไทย เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลโดยที่พรรคประชาชนช่วยโหวตให้ แต่พรรคประชาชนไม่ขอเข้ารับตำแหน่ง นะครับ หรือเป็นเพื่อไทย เมื่อกี้เป็นภูมิใจไทยนะ ขออภัยภูมิใจไทย หรือเป็นเพื่อไทย นะครับ อ่า แล้วสามารถรวบรวมเสียงได้ นะ รวบรวมเสียงได้เอง หรือพรรคประชาชนช่วยโหวต หรือช้อยที่สาม เราจะทะเลาะกันทำไม จูบปากกันดีกว่า อ่าก็เพื่อไทยกับภูมิใจไทย comeback กลับมาเสพสมวาทกันอีกครั้งหนึ่ง นะฮะแล้วก็กรณีที่สี่ก็วุ่นวายเลือกไม่ได้ทีหนึ่ง นะเลือกไม่ได้ทีหนึ่งก็เปิดช่องทางนายกคนนอกซึ่งพรรคประชาชนเขาไม่ไปทางนั้นหรอก นะครับเขาก็เดี๋ยวเขาก็ช่วยโหวตให้นะครับ อ่ะทีนี้แปลว่าไม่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 ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวเราก็มีรัฐบาลและรัฐบาลที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะมีอายุไม่นาน คร่าวๆแล้วบอกได้เลยว่าเกินร้อยวัน แน่ๆ
ประมาณสามเดือนสามสี่เดือน
แน่ๆแน่ๆ คือมันเป็นทั้งหนึ่งเงื่อนไขของพรรคประชาชนใช่ไหมครับยุบสภา ตอนแรกเขาจะอาจจะกลับกะว่าภายใน สองสาม เดือนแต่ผมว่าเขารู้แล้วแหละ ว่าไม่ได้ เพราะว่าในช่วงร้อยวัน จากนี้หรือร้อยกว่าวันจากนี้มันจำเป็นต้องมีรัฐบาล นะครับในการดำเนินภารกิจสำคัญมันจำเป็นต้องมี ดังนั้นก็แน่ๆมันก็เป็นข้ออ้างให้กับรัฐพรรคที่จะจัดตั้งรัฐบาลในตอนนี้ก็ร้อยวันก็โอเคร้อยวันก็ร้อยวันแล้วก็ยุบสภาซะขอคำมั่นมานะครับ นั้น ถ้าเป็นแบบนี้ตลาดก็ไม่จำเป็นต้องลง ถูกไหมครับก็เดาง่ายเมื่อวันศุกร์อะ ว่าตลาดอาจจะมึนๆกับผลการวินิจฉัย แต่ถ้าเราพอเราตั้งหลักได้อาทิตย์นี้มันจะเริ่มฟื้นก็เป็นอย่างที่พอจะเดาได้นะ แม้ว่าผม ประเมินผิด คิดว่าคุณอิงรอด ซ้ายเขาไม่รอดแต่เราก็รู้ว่าต่อยเขาไม่รอด <laughs> ตลาดมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละตกใจอยู่วันเดียว นะครับ ก็กลับมาว่า เอ่อเพราะเพราะว่าเรารู้ว่าเดี๋ยวจะมีรัฐบาลใหม่อยู่แล้วแล้วก็รัฐบาลที่จะมีอยู่แม้ว่าจะมีอายุระยะสั้นแต่ว่าเป็นไม่ใช่รัฐบาลรักษาการพอไม่ใช่รัฐบาลรักษาการเนี่ยการเบิกจ่ายงบประมาณปีหกเก้าก็น่าจะขับก็น่าจะเบิกจ่ายกันอย่างเมามัน ทีนี้พอเบิกจ่ายกันอย่างเมามันเนี่ยก็อาจจะมีการเร่งออกนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเน้นไปทางระยะสั้นเพราะมีเวลาแค่สี่เดือน ดังนั้นการกระตุ้นการท่องเที่ยวอัดฉีกนะฮะลดแลกแจกแถมนะฮะเอ่อไทยเที่ยวไทยอาจจะไม่จำเป็นต้องคนละครึ่งอ่ะ เราออกพันรัฐบาลออกให้อีก เก้าพัน อะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีแพ็กเกจอะไรบ้าๆบอๆแบบนี้ออกมาเยอะเพราะว่าก็ได้เวลาอัดฉีดงบกันเต็มที่ไงรัฐบาลมีเวลาแค่สี่เดือน แล้วก็พวกงบประมาณในการที่อาจจะมาใช้เรื่องของการกระตุ้นนะครับการอุปโภคบริโภคระยะสั้นเรื่องของภาษีที่ประโยชน์ทางภาษีอะไรต่างๆก็น่าจะเต็มแม็ก ไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังแล้วเอาคะแนนเสียงอย่างเดียว นะครับเรียกคะแนนความนิยมอย่างเดียวอันนั้นก็เป็นไปได้ตลาดอาจจะตอบรับกับในส่วนนั้น สี่เดือน อ่าทีนี้มีความเสี่ยงไหม ผมมองว่ามีความเสี่ยง อยู่หลายมิติ มิติแรกก็คือมันเป็นพรรค รัฐบาลเนี่ยน่าจะเป็นรัฐบาลแบบเสียงค่อนข้างปริ่มน้ำ อาจจะต่ำกว่าครึ่งด้วย ถามว่าต่ำกว่าครึ่งแล้วเป็นรัฐบาลได้ไหมคำตอบคือได้ นะครับเพราะการที่เสียงคุณต่ำกว่าครึ่งหนึ่งนั่นมันเป็นเรื่องของสภาเป็นเรื่องของนิติบัญญัติคุณอาจจะออกกฎหมายได้ยากลำบากมากขึ้น คุณอาจจะพิจารณาเรื่องของกฎหมายงบประมาณได้ยากคุณอาจจะมีความเสี่ยงเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจคำถามก็คือจะไปมายทำไมเรื่องนี้เพราะมีเวลาแค่สี่เดือนเอง เขียนนะฮะมันไม่ต้องหมาย จะเสียงน้อยเสียงมากแล้วแต่นะครับทีนี้ มันนำมาซึ่งบรรดาคนที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลได้คราวนี้จะแฮปปี้เลย เพราะเก้าอี้มันมีหลายกระทรวงให้จับจ่ายใช้สอยให้แจกกันเต็มที่เลย ขอเพียงแค่คุณจับมือกับพรรคประชาชนได้และเขาช่วยโหวต โคตรวินเลยเพราะพรรคประชาชนไม่ได้จะขอรับตำแหน่ง ใดๆทั้งนั้น มันก็จะเป็นโอกาสสำหรับพวกบรรดาไฮยีน่าเห็บเหาต่างๆที่จัดตั้งรัฐบาลเสร็จปุ๊บ มันก็จะเข้ามา ใช้จ่ายนะฮะเบิกจ่ายงบประมาณกันอย่างบันเทิงเริงฤทธิ์ เนี่ยผมไม่ชอบเป็นความเสี่ยง ถูกป่ะมีเวลาสี่เดือนแล้วบทเอาเข้าจริงมันจะไม่ใช่แค่สี่เดือนด้วยคุณกีตาร์ หมายความว่าไงไม่ใช่แค่สี่เดือนคะเอ้าก็สมมุติว่าเขาต้องรอไปผ่านไปร้อยวันใช่ป่ะ ก็แปลว่า คุณต้องเริ่มนับตั้งแต่หนึ่งตุลาคมแล้วคุณนับไปร้อยวัน คุณอาจต้องมายุบสภาปลายมกราคม คุณมีเวลาในการจัดตั้งเออจัดการเลือกตั้ง สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันอ่ะตีไปก็แปลว่าคุณอาจจะเลือกตั้งไม่ปลายมีนาก็ต้นกันยาเออต้นเมษา ถูกไหม แล้วพอคุณเลือกตั้งเสร็จกว่าจะตั้งรัฐบาลได้กว่ากกตจะแอปพูฟอ่ะเดือนสองเดือนก็แปลว่ากว่าจะได้เห็นหน้าตารัฐบาลใหม่ ก็อาจจะประมาณต้นมิถุนาหรือกลางมิถุนา แล้วในระหว่างที่กว่าจะได้รัฐบาลใหม่ไอ้ต้นมิถุนากลางมิถุนาใครต้องเป็นรัฐบาล ก็รัฐบาล ที่กำลังจะตั้งขึ้นไง แปลว่าเขามีเวลาสี่เดือนในการบริหารเต็มๆ อีกร่วมสี่เดือนเนี่ยคือรักษาการ คุณคิดดู ถ้าเกิดสมมติว่ามันเลยเป็นเกมที่เขาเลยมีงูเห่ากันเยอะไงในการย้ายขั้วเพราะเขารู้ว่า สิ่งที่ได้มาตอบแทนอ่ะโคตรคุ้มเลย แปดเดือนกับการอยู่ในตำแหน่งเก้าอี้เจ้ากระทรวง ซึ่งแจกแหลก แจกแหลกถูกว่า แจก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  คุณไม่จำเป็นต้องมีโควต้ายี่สิบคนได้เก้าอี้มาหนึ่งเก้าอี้อ๋อสสห้าหกคนได้มาหนึ่งเก้าอี้ไม่จำเป็นต้องเป็นโควต้าแบบนั้นนะ คุณอาจจะได้สสห้าคนคุณอาจจะได้เก้าอี้มาสามเก้าอี้ก็ได้ โอ้โห ประเทศมันจะเหลืออะไรเหลือแต่ กระดูกผุๆ คุณโดนแปดเดือนนี้ กระหน่ำนะ ความเสี่ยงอยู่ที่อะไรอีกนะฮะความเสี่ยงอยู่ที่ถ้าเราได้รัฐบาลใหม่ตอนมิถุนายนใช่ป่ะคำถามคือ จะมีเวลามากเพียงพอในการจัดทำร่างงบประมาณปีเจ็ดสิบขนาดไหนแล้วจะเอาเข้าสภาทันไหมสภาจะโหวตผ่านไหมในเดือนสิงหาคมจะทันไหมแล้วก็จะมีการนำขึ้นทูลเกล้ารอการโปรดเกล้าใช้ทันก่อนสิ้นปีงบประมาณปีหกเก้าในเดือนกันยายนไหม
ค่ะ
เสี่ยงอีก มันจะไปซ้ำรอยอะไรมันจะไปซ้ำรอยตอนเลือกตั้งตอนปีหกสอง แล้วก็เลือกตั้งตอนปีหกหก นะฮะเล่นยุบสภากันช่วง ช่วงไตรมาสแรก นะฮะกว่าจะเลือกตั้งก็ไตรมาสสองนะฮะกว่าจะตั้งรัฐบาลได้ไตรมาสสามอ้าวซวยเลยงบประมาณเข้าสภาไม่ทันนะฮะก็ต้องมานั่งเร่งทำร่างงบประมาณแล้วเราก็จะเป็นได้เจอสุญญากาศงบประมาณหุ้นก็ลง ถ้าคุณย้อนกลับไปดูตอนปีหกสองใช่ไหม มีรัฐบาล พลเอกประยุทธ์ขึ้นมาเป็นรัฐบาลครั้งที่สองเนี่ยก็ ประมาณตอนเดือนเดือนเจ็ด จะทำร่างงบประมาณไม่ทันทั้งทั้งที่เอาเวรกรรม อยู่แม่งก็มาจากรัฐบาลก่อนหน้านี้ไม่หรอวะ ไม่ได้ไม่ได้เตรียมร่างอะไรไว้เลยเหรอ เออต้องมานั่งจัดทำร่างกันใหม่ทำไมต้องจัดทำร่างกันใหม่รู้ป่ะก็เกียร์เสีย ให้แต่ละกระทรวงใหม่เพราะเราเขาไม่ได้คุมทุกกระทรวงแบบเดิม ก็ต้องมานั่งคุยกันใหม่พอคุยกันใหม่เสร็จปุ๊บกว่าจะทำร่างเสร็จกว่าจะเปิดประชุมสภากว่าจะเข้าประชุมสภา ตอนนั้นแม่งมีโหวตแทนกันด้วยเสียบบัตรโหวตแทน ศาลท่านบอกว่าต้องโหวตกันใหม่ โอ้เสียเวลาอีกกว่าจะได้ใช้งบประมาณปีหกสามล่อเข้าไปนู่นเดือนมีนามั้ง โอ้โหศูนย์ช่องว่างสุญญากาศตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นตลาดหุ้นก็ลงสิครับ ตั้งแต่ตุลาคมปีหกสองยันมกเอ่อกุมภามีนาหกสามลงไววอดแล้วพอดีมีโควิดด้วยก็ยิ่งลงเยอะเข้าไปกันใหญ่ อ่ะถัดมาที่ยุคคุณเศรษฐาปีหกหกมาเป็นนายกตอนปีหกหกเรียบร้อย ไม่มีงบให้ใช้จะทำร่างงบกว่าจะเอาเข้าสภานู่นธันวาใช่ไหมฮะกว่าจะโหวตผ่านทุกอย่างเมษาปีหกเจ็ด แล้วคุณก็ดูตอนคุณเศรษฐาตั้งแต่กันยายนยันเมษาปีหกเจ็ดหุ้นเป็นยังไง ก็พังสิฮะ เพิ่งมาเดียวขึ้นตอนตอนช่วงปลายปีแป๊บเดียวอ่ะธันวาคมปีหกหกอ่ะขึ้นแป๊บเดียวอ่ะ แล้วหลังนั้นก็ลงยาวตลอดปีหกเจ็ดอย่างที่เราเห็น นั้นช่องว่างที่มันเป็นสุญญากาศงบประมาณเป็นเรื่องใหญ่มาก ผมมากลัวเหลือเกินว่าโอเคเราได้รัฐบาลแหละแล้วเขาบอกว่าอีกสี่เดือนยุบขอโทษที ยุบก่อนได้ไหม เออยุบมันตอนปลายปีนี้ได้ไหมไม่ต้องไปรอมกราถ้ารอมกรานะโคตรเสียวเลยคุณกีตาร์ว่า กว่าเราจะได้รัฐบาลใหม่มันจะไปกระทบกับงบประมาณปีหกปีเจ็ดศูนย์นี่ ทีนี้สรุปแล้วคือผมก็เลยคิดว่าในระยะสั้นเนี่ย หุ้นมันก็ไม่ลงเพราะเรารู้ว่ากำลังจะได้รัฐบาลที่จะอยู่สี่เดือนไม่ลงหรอก มันทำไมไม่ลงก็เพราะ valuation มันได้ valuation ได้ก็เพราะว่าเราได้กำไรครึ่งปีแรกมา หกแสนสอง ครึ่งปีหลังขออีก สามแสนแปด ได้เป็นหนึ่งล้านบาท อี พี เอส ก็ประมาณแปดสิบสองบาทต่อหุ้น ดอกเบี้ยนโยบายก็ต้องถูกกดลงดอกเบี้ยนโยบายถูกกดลงก็อาจจะเหลือ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สิ้นปีนี้เอ้ยมันควรที่จะต้องเป็น อัพไซด์ให้กับหุ้นด้วย แต่ถ้าหุ้นจะลงมาก็ถ้าต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย ก็เรียกว่าถูกทีเดียวเลยแบบนี้เพราะว่า valuation มันได้แล้ว เห็นไหมครับมันก็เลยลงลึกไม่ได้หรอก มันติดเรื่องนี้ละ
Follow the money.